สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ SoomnyVivii แล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Find Mommy Long Legs นั่นเองค่ะทุกคนวู้ฮู้ที่ทุกคนเห็นพี่ๆเขาวิ่งกันอยู่นะคะเพราะว่าอันนี้พี่ปามาอัดซ่อมตอนหลังนะเพราะว่าอัดไปได้อัดร่วมกันไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วแล้วแมวพี่ปาปิดคอมนะคะก็เลยต้องมาอัดซ่อมตอนเปิดเองทีหลังนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนสำหรับ map หา Mother Long Legs นี้นะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย let's go
ในระหว่างที่ปางเน็ตดับอยู่นั้น พวกเรามาแอบเปิดประตูอันนี้กันดีกว่า
แอบเลย แอบเลยแอบเลย
เปิด
แอบเลย
เฮ้ยเร็วๆๆๆเปิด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 ฮึบโอเค
อู้
<gasps> เข้ามาได้แล้ว
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยในนี้มีตุ๊กตาอ้าวปัง
โอ้
แต่หนูมาแล้วนี่
อ้าวปะโถฉันกะว่าจะแอบซะหน่อย
อย่าแอบส
โถ่เอ๊ย
ิ
ในนี้มีตุ๊กตาฮากี้วากี้ตัวใหญ่ด้วย
อุ้ยตัวใหญ่บึ้มบึ้ม
เก็บแล้ว
เก็บแล้วเก็บ
เจ๊เก็บ
ว้า
แล้ว
เลย
ว
เลยครับผมเท่ากับว่าตอนนี้เราได้มาสองตัวแล้วเนาะ
เฮ้ย
ใช่ครับ
ทุกคน ที่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตุ๊กตา
ฮะ
Huggy Wuggy นะ ดูดิ Huggy Wuggy กล่องสีฟ้า แล้วมีเนี่ย
อืม
Cat Bee
อุ้ยน่ารักอ่ะ
แคทบีมีมัมมี่รองเล็กแล้วก็มีป๊อปปี้ด้านหลังด้วย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ๆ ๆ ใน ในนี้มีกระเป๋าแดง
แต่ว่าที่ฉันแอบเห็นนั่นก็คือมีกระเป๋าอะไรบางอย่างถูกซ่อนไว้อยู่น่าจะเป็นกระเป๋าของ
เฮ้ย ใช่เลย
เฮ้ยซาร่า
ซาร่าคือใคร
ชนิดน้ำสำหรับเด็ก
ใครอ่ะ
ชนิดเม็ดสำหรับผู้ใหญ่
ชนิดเม็ดสำหรับผู้ใหญ่
ซาร่าคือใคร
ไม่ใช่ไรทุยนี่น่าจะเป็นเด็กที่ถูกจับตัวมาแน่ๆเลยอะแล้วเอาไปยัดไว้ในตุ๊กตาโอ้ซาร่านี่ไง
น่า
อุ๊ย
เป็นเด็กๆจริงๆด้วย
สงสาร เฮ้ย ทำไมหน้ามันเหมือนฉันเลยอะ
หวัดดี
ไหนอะ
ฮะเออ
อ้าว
ไหนอะ
ใช่
มัน
โอ๊ย
นี่มันซาร่าส่วนอันนี้พาราเซตามอล
คือจุ๊บแจงนี่หว่า ในไทยนอลในไทยนอล
อ๋อพอเราได้เด็กๆมาแล้วนะคะก็ทำให้เรารู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆพวกนี้นะคะถูกทำการมาทดสอบสติปัญญานะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมใน Game Station นะคะและแถม emote ของตัวนี้ก็ยังเป็นแบบร้องไห้ด้วยอะ
ใช
โอ้ น่าสงสา
โอ้ยน่า
เฮ้ยน่า
่
สงสารอ่
ร
สงสาร
อยากกลับบ้านสินะซาร่า
ะ อุ้ยเจ๊แป้ง
ฮะ
ห้องนี้เข้าได้
จริงเหรอ
ฮะ
มีห้องนอนสำหรับซาร่าด้วยอ่ะ
อู้ เฮ้ย
ห้องนอนในนี้
ว้าว
โอ้
เหมือนกับมีคนโดนจับตัวมาขังไว้นะ
เอ้ย อันนี้เปิดได้อ่ะ
ผนังเนี่ยก็ผุพังมากๆเลย
แล้วนี่มันมัน
มาดูนี่ดิ
หือ เขาบอกว่าถ้าจะเปิดได้เนี่ยจะต้องเป็น Huggy Wuggy ที่เป็น robot เท่านั้นน่ะ
เราต้องไปหาก่อนน่ะสิ
ใช่ถ้าเกิดว่าอยากได้สามารถซื้อ skin เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิเราต้องหาก่อนจะมาซื้อ
เฮ้ย
skin ได้ยังไงอืม
เก็บใจไว้
คุณ
ซีบิงเก็บใจไว้
หยุดเลยนะ
อดทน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 
แฟสล็อต
เก็บใจไว้
อดทนอดทนอดทนเฮ้ย
แฟสล็อตคุณหยุดเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ไม่ฉันฉันยังไม่ได้เติม Robux ปะโ
โอ้เจ๊แป้งตรงนี้
อย่านะ
ถ
ตรงนี้
เฮ้ย
โดดดูสิ
มันคนชนกำแพง
ทำไมปัง เฮ้ย ที่ข้างกำแพงมีอะไรบางอย่างให้เราเก็บด้วย ขอต่อตัวแป๊บ เป
เอาเลย
ิด โอ้ train
เราเป็นรถไฟ
เฮ้ย
โอ้ train
เห็นไหมว่าก่อนหน้านั้นน่ะเขาบอกว่ารถไฟมันพังใช่ไหมตอนนี้เรากลายเป็นรถไฟเองได้เลย
รถไฟ โอ้โห
แล้วเป็นรถไฟแบบ
ปู
นั่งนั่งนั่ง
น ๆ
โอ๊ยรถไฟ
นั่งด้วยนั่งด้วย
รถไฟน่า
ไป
น่าสงสารมาก ตาเหมือนหนอน
รถไฟเหี่ยว
ตา เฮ้ย ฉันขอนั่งบนรถไฟได้เปล่า
นะ
ได้เลย
ขอนั่งหน่อย อ่ะไป ไปเลย ไปเลยปูนป
ไปเลยไปเลยไปเลยู
น แสดงว่าตอนนี้พวกเราเดี๋ยวจะต้องเก็บพวก Huggy Wuggy ให้ครบก่อนนะคะ เพื่อปลดล็อก skin บางอย่าง เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยแป้งไม่ได้ไปอ่าน
อืม
achievement มา ถ้าเกิดว่าได้ Huggy Wuggy สามตัวนะคะ จะปลดล็อกม็อบตัวนั้นเลย
โอ
อ๋อตอนนี้เราเก็บได้ส้องตัวแล้วนะ
เออ ใช่ งั้นพวกเราออกไปด้านนอกกันดีกว่าปะ
ใช่
ไปะ
เปล่า
ไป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 
เฮ้ย แล้วดูที่ข้างผนังตรงนี้สิ เป็นภาพของ Huggy Wuggy ที่ดูเหมือนกำลังซ่อมอะไรอยู่ใช่ไหม
ใช
อืม
่
แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขากำลังเอาเจ้า pickaxe แล้วก็เลื่อยไฟฟ้า เอามาฆ่าพวกนายยังไงล่ะ
เฮ้ย เอาเอาสล็อตไปกินเลย
เฮ้ย
สล็อตอร่อย ฉันไม่อร่อยหรอก
ไม่ อ่ะ
ถ้าเกิดว่าพวกนายไม่อยากโดนฆ่าแล้วก็หยิบอุปกรณ์มือตบสามมิตินี่มา แล้วก็ระดม
พอแล้ว
อี
ฆ่ามัน
ตบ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 
อี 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 อี
เฮ้ยเฮ้ย
แต่หนูว่าเจ๊
โอ้ย
จิ้มตามัน
คิดมากไปเองอ่ะ หน้าตาเขาออกจะใจดี
อุ้ย มันไม่ได้ใจดีขนาดนั้นหรอก จากที่ฉันเล่นเกมมาน่ะนะ ถ้านายอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงก็สามารถไปดูได้ที่ช่องซีบี
ว้าว ขายของ
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว
ตรงนี้เก็บได้ด้วยอะเอ๊ะ
เก็บดิเก็บดิเก็บดิ
เป็นน้ำมันสีเขียวๆ โอ้
น้ำเมือก
Mommy Long Legs Mutant
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
ไก่ล่างไก่พันไก่พัน
เป็นไงอะเป็นไงอะดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ไหน ขอดูสักคนหนึ่งสิ
แปลงร่างชาด
เฮ้ย
อ
า
โอ้โห
ี
อุ้ย
อุ้ย
มันมี มือ
Mommy Long Legs อยู่นิ่งๆก่อนนะ ฉันขอสำรวจดูก่อน โอ้ มันก็คือ Mommy Long Legs ตัวปกตินะคะ ที่มีมืองอกออกมาด้านหน้าอีกอันหนึ่งเท่านั้นเองอะ
โอ้โห
ลองขึ้นไปด้านบนดูก่อนละกัน
ข้างบนมันมีนะเจ๊แป้งเหมือนเป็นทางยาวต่อไป
อู้
อุ้ย
อ่ะ
ใหญ่มาก
โอ้โฮ
นี่มัน
ห้องใหญ่
อุ้ยทางที่เราเคยเจอป๊อปปี้แหลมออกมาทางท่อนี่นา
อู้
นั่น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 นะเจ๊แป้งนั่นนั่นนั่นน่ะ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ฉันเห็นอยู่ เราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย โอ้โห
ต่อตัวเจ๊แป้งฉันก็ยังยืนยันคำเดิมนะ
พี่กิต
อ้าว
เอ้า
อะไรอ่ะ
ไอ้ปาง
มาเร็ว ได้แล้ว
นี่ไงง่ายสุดแล้ว
เอาละ ปรางจะเป็นบันไดให้กับพวกเราได้ต่อตัวขึ้นไปเย็บเย็บอยู่นิ่งๆนะไอ้หมูฉันขอเก็บแป๊บ
ครับ
วู้ฮู
ตาตาด
เฮ้ย
้
านเฮ้ยวิลเลียม
วิลเลียมมาแล้ว
เอ๊วิลเลียมดูคุ้น
วิลเลียมวิลเลียม
ๆนะ
ว้าววิลเลียมวิลเลียม
เฮ้ยจำประตูนั้นได้หรือเปล่าประตูลับอะ
สวัสดีครับ
อ๋อ
ที่ต้องการวิล
เราต้องเป็น
เอา
เลียมอ่ะ
วิลเลียมถึงจะเข้าไปได้
วิลเลียม
ใช
มาสักคนสิ
่
พวกนายเนี่ยเนรคุณจริงๆเลยนะ
ฮะ
<laughs> เนรคุณ
เอาว่าเราเราต่อตัวให้ปางแล้ว
อ่ะเปลี่ยนร่างละ
อ่ะฉันเปลี่ยนฉันให้ต่อตัวให้นายละกันนี่อ่ะ
อ่ะ
ขึ้นวิลเลียมไปขึ้นวิลเลียมหัวเกาลัดปึ๊บ
สามสามคน
ไอ้พวกวิลเลียมอยู่นิ่งๆ
อยู่นิ่งแล้ว
เราอยู่นิ่งแล้วกดเก็บเลยปาง
โอเค เย้วิลเลียม
เย้
เออ
<laughs>
วู
อุ๊ย มีแค่อันเดียวเองเหรอ ห้องตั้งใหญ่โตอะ ฉันจะลองเช็คดูตามท่อต่างๆก่อนนะเผื่อมีตัวละครตัวอื่นให้เราเก็บอีก
อืม
มาเลย
นี่ฮะต้องเปิดประตูทางนี้
อ่า เดี๋ยวไว้ฉันจะมาสปอยอีกแล้วกันว่าแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้เราต้องเปิดประตูแล้วก็เข้าไปในท่อต่อกันเล
Okay.
แบบนี้นี่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ย
หาเท่าไรก็หาไม่หมด
ใช่ ยังมีอีกตั้งหลายตัวนะ ประมาณเกือบ ยี่สิบ ตัวเลยที่เรายังไม่ได้ค้นพบอะ
ทุกคนเข้าไปกันแล้วเหรอคะ
โอ้โฮ
เข้ามาแล้วปาง
เข้ามาแล้ว
รีบเข้ามาแล้ว อุ้ย
มาแล้วจ้า
นี่มัน
เฮ้ยที่ดอกชบา
สถานที่ที่มีดอกไม้ นี่มันดอกป๊อปปี้พี่กิ๊ด
<chuckles> เอาดอกฟรี
ไหนทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย ไปเจอดอก
เข้า
อยู่ข้าง
ป๊อปปี้
มาแล้วไง
ในดอกป๊อปปี้ ตามมานี่เร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
เนี่ยเห็นดอกสีแดงๆใหญ่ๆข้างหน้านั้นหรือเปล่าเป็นทางที่จะเชื่อมให้พวกเราไปสู่
ดอกทานตะวัน
เอ่อ กล่องของป๊อปปี้อะที่เราจะปลดปล่อยเขาออกมา
ดอกป๊อปปี้อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฉันนึกว่าดอกคำฝอย
ไม่ใช่แล้ว งั้นพวกเรา ฉันเห็นสิ่งประดิษฐ์บางอย่างอยู่ตรงเยื้องๆข้างๆนี้เนี่ย เหมือนคล้ายๆกับมือหรือว่าสายยาง เราต้องหาทางออบบี้ขึ้นไป
โอเคครับ
ไปไปไปครับ
ได้เวลาต่อตัว
โอ้โห เอ๊ะ มันใช่ตรงนี้หรือเปล่านะ
เอ๊ะมัน
โอ๊ย ๆ ๆ พวกนาย
มันไปงี้จริงหรือ
ทำไมแล้วทำไมมันถึง
มันมีของให้เก็บเต็มเลย
จริงเหรอ
เนี่ย ตรงเนี้ย
เอ๊บ
ๆ
เอ๊บ ฉันจะปีนหัวพี่กิจขึ้นไป เอ๊บ
นี่มันมีมือแปะด้วยนะ
ใช่ใช่
อุ้ย มือสีเขียวแบบนี้ อืม ต้องเป็นมือของมัมมี่รองเล็กแน่เลยอะ เก็บเลยครับผม
อ้าว
ตัว secret แน่ๆ อุ้ย มัมมี่รองเล็กแบบซอมบี้
อะไรอ่ะ
ว้าว
เจ๊ลองเป็นดิเจ๊แป้งลองเป็น
มัมมี่ลองเล็กเขียวอี อุ้ย
อุ้ย
แปลงร่าง
น่ากลัวอะ
เหยียบหัว
แหยะ มีสมองด้วย
เห็นสมองที่ไหลของฉันหรือเปล่าจ๊ะ
สมองไหล
นี่ นี่มันเป็นแค่การทดลองเล็กๆน้อยๆเท่านั้น และฉันก็ตัวเขียวเหมือนกับซอมบี้เลยล่ะ
เหม็นด้วย
ไล่กินพี่กิตเงาเงา
<chuckles>
เฮ้ย
เงาเงา
กันเนาะ
น่ากลัว
ว้า
จะมีคลั่งอ่ะ
ไหนมีอะไรอีกไหม ไล่ตามพี่กิตแบบนี้ดูเหมือนแบบ
เอ ตรงนี้มันมีให้แปะมือด้วยอะทุกคน
กำลังฆ่า อาจจะเป็นที่สำหรับเปิดประตูปะตรงนั้น
ตรงนี้ให้แปะ
แปะแล้วมันไปเปิดตรงไหนไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อะ
แปะแล้ว
นี่
งง
เปิดไม่เห็นได้เลย
ไงประตูไม้หรือเปล่า ลองแตะดูแล้วกัน
อ๋อมันเป็นสะพาน มันเป็นสะพานทุกคน
ฮะ
เฮ้ย
อ๋อ
ฉันลองแตะดูนะปั๊บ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 
ปึ๊บ
สะพายไหนทุกแจง
ไหนอะ
เฮ้ยนี่ไงเพื่อน
สะพานตรงประตูไม้ไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่
อ๋อ
สะพานใสๆเอ้ยสะพานกระโหก
ใช่
มัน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 จะบอกว่ามัน
นั่นไง
เออ
ยึกยักมันยึกยัก
สะพานมีเวลาด้วยทุกคนระวัง
โอ้ยโอ้ยเอาล่วงอ่ะ
ทุกคนเร็วหน่อยนะระวังนะ
มันยึกยักมันยึกยัก
โอเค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 
มาแล้ว มาแล้ว ๆ
ฝั่งนี้มีประตูด้วยแฮะเปิดได้ไหมเฮ้ยเปิดได้
อุ้ย
โอ้โ
เป็นห้อง
เฮ้ยในนั้นมีอะไร
ฮ
ห้อง
อู้
ไหนห้องสมุด
หนังสือ
โรงแรม
สมุดอันไหนที่น่าจะใช้การได้ไหมเอ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้มีบัตร เอส ซี พี
อุ้ย
เอสซี
เฮ้ย
พีห้า
ฮะ
คีย์การ์ด ว้าว
ได้ลงเลย
เฮ้ย
เอส ซี พี
พี่ลองเล็กเป็นชายกาย
ชายกายอ่ะ
ไหนไหนไหนขอดูด้วยนะ
โอ้ยโอ้ย
ฮึบ
หน้าตาขาวๆแบบนี้แหละ ชายกายแน่นอนเฮ้ย
อุ้ย โอ้พอเข้ามาน่ากลัวมาก
หรือว่าอาจจะเป็นเอส ซี พี ตัวอื่น ถ้าใครรู้ว่าเป็นตัวไหนนะคะ สามารถพิมพ์บอกพวกเราได้เลยเนาะ
Master Long Legs เอ็กซ์
ใช่
ซี พี
เอส ซี พี เอส ซี พี
ทุกคนมาดูตรงนี้เร็ว
อะไร
อะไร
อะไรอ่ะ
อ่ะ
อะ
มันเป็นรูปนางฟ้าแต่มันเก็บได้
อะ
เฮ้ยงั้นก็เก็บสิครับรออะไร
นางฟ้า
โอ้
จะด
นางฟ้ามัมมี่แองเจิล
โห
ไหนหนูขอลองเก็บหน่อยนะ
เป็นแม่แมงมุมที่กลายร่างเป็นนางฟ้าเหรอเนี่ย โอ้ยนางฟ้านางสวรรค์ไหนกลายร่างให้ฉันดูหน่อยสิอ้าว
เหมาะกับหนูมากอ่ะ วิ
<laughs> เฮ้ย Mommy Long Legs Angel
สวัสดีจ้าฉันเป็นนางฟ้า
โอ้ยมาพอดีเลย ไหนๆนายก็มีปีกแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราเจอกับปัญหาใหญ่
อืม
นั่นก็คือมีของบางอย่างถูกซ่อนไว้ฝั่งนู้น
เออ
หน้าตาคล้ายๆกับฮักกี้วักกี้ด้วย เราคงต้องใช้ปีกของเธอไปเลยปัง Let's go
มาเลยเจ๊ขึ้นหลังหนูมาเลย
ขึ้นหลังเหรอ เฮ้ย
มาหนึ่ง
ได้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 ไปเลย
สองสามวู
เย้
้
โอ้อ้าว
อ้าว
<laughs> ฉันบินได้แค่พื้นต่ำๆนะจ้า
นายไม่ใช่ผีเสื้อหรอกนะ แล้วก็นายไม่ใช่นางฟ้าด้วยนายเป็นแค่แมลงหวี่เท่านั้น <laughs> บินได้แค่นี้เนี่ย เอาล่ะ และณบัดนี้พวกเราฮักกี้วักกี้ร่างโซนิก อี เอ็กซ์ อี จะทำการเชียร์จุ๊บแจงอย่างต่อเนื่อง
ฉันไม่เอา
จุ๊บแจง
แจงสู้
แล้ว
สู้สู้
สู้
ฉันจะกลับบ้าน
จุ๊บแจง
พี่แจง
ไม่
สู้สู้
สู้สู้
เอา
จุ๊บแจงสู้สู้
พี่แจงสู้สู้
โอ
เดี๋ยวพวกเรายักไหล่
้
โดโด
รอด้วย จึกจึกจึก
พี่แจง
งั้นฉัน
จึกจึก
สู้
ไม่เอาแล้ว ฉันไม่เอา ฉันไม่เป็นคนแล้ว ฉันแปลงร่างเป็นนางฟ้า
Oh my god
เฮ้ยเขาจะบินมาอย่างนั้นเหรอโอ้โหหมดท้าทายเฮ้ย
ไปแล้วฉันจะบินนี่ นี่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
สุดโกง
ถ้ามาได้ขนาดนี้แล้วครั้งหน้าเนี่ย
โคตรโกงอ่ะ
เราไม่ต้องแปลงเป็นคน
อ้าว
ไหลไหล
โอ้ยมันเร็วมากเลยทุกคนดู แบบเราไม่ต้องกดชิปเลยเนี่ย โอ้ย แล้วขนาดนี้กดชิปก็คือเร็วยิ่งขึ้นอีกนะคะ ในการที่จะเป็นโซนิกแป้งว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเอาไว้ใช้สำหรับไขปริศนาแล้วก็เอาไว้ใช้สำหรับพวกแบบว่าด่านต่างๆที่จะต้องกระโดดเยอะ
อืม
แล้วก็วิ่งเร็วด้วยเนาะ
ใช่ เอาไว้เดิน
ไม่ไม่ผมว่า
เราไม่ต้องกดปุ่มอ่ะเออ
ทางอ่ะ ค่ะ
พวกนายรีบออกมาเร็วๆ
ได้เลย
มาดูซิว่ามีประตูไหนที่เราจะเข้าไปอีกไหมไปตอนนี้เราย้อนกลับมาที่ Train Station อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปหาห้องที่ด็อกเตอร์สามารถเปิดได้นะครับผม
รู้สึกช้าไปหมด ไป
โอ้พี่ไม้นายไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เร็วฟืดฟาด
เออโอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิดประตู อย่าลืมแปลงร่างเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะ
แล้ว
ได้เลย
ด็อกเตอร์ต้องมา
แปลงร่าง
เยี่ยม
แล้ว
เป็นด็อกเตอร์
อุ้ย
เข้าไปได้ไหม เปิดได้
ดู เหมือนเราตอกบัตร
เปิดได้เปิดได้
บัตรผ่า
โอ้โ
ทำงานเลย
นประต
ห
เจ๊แป้ง
ู เย
โอ้ยแล้วแล้ว
้ มาครับ
อุ๊ย
เจอห้องประหลาดห้องนึง
เหมือนห้องไฟฟ้าเลยเจ้
อืม ห้องนี้เนี่ยน่าจะเป็นแผงควบคุมของวงจรทั้งหมดเลยนะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย มีคอมเล็กๆอันนึงด้วยอ่ะ เขาบอกว่า
Intern โจทคืออะไร
อาจจะเป็นที่ของจอร์จหรือเปล่า งั้นเราเก็บอันนี้ละกัน อุ๊ย เก็บช้ามากทุกคน
อุ้ยช้าจัด
ใช่มัน มัน มันหน่วงอะ
โอ
อุ๊ย
้
ดูคอมมันไม่ค่อย
ย
เฮ้ย
แรงอ่ะ
เก็บช้าแบบนี้อาจจะเป็นซุปเปอร์คอมพิวเตอร์
ได้แล้ว
เจนน่า
<gasps> เจนน่า
ฮะ
ตัวนี้เป็น map ดังเลยนะ เจนน่าที่เป็นฆาตกรนะ พวกนายเคยเล่นหรือเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
เคย
ฉันจะลองแปลงร่างเป็นเธอดูแล้วกัน
โอ้โฮ
เอิบ
เซ็กซีเกิน
อุ๊ย
นี
สวยอ่ะตั่วเนี้ย
เตอเดอเดอเตอเดอเดอเตอเดอเตอ บางครั้งเจนน่าก็แปลงร่างเป็นมัมมี่รองเล็กได้ค่ะ และแถมเจนน่ายังสามารถชูมือได้ คณะหางเครื่องเจนน่ามัมมี่รองเล็กพร้อมไหม
พร้อ
พร้อม
พร้อม
ม
งั้นพวกเราชูมือขึ้นเป็น step เดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินเดินนางเดิน
อืม
อะไรอะ
คือเป็นนกค่ะ
อะไรกันเนี่ย งงจัง
เฮ้ย
ไปกันเถอะทุกคน เราเข้าไปในนี้กันเหมือนจะเป็นรูระบายอากาศเลย
อากาศ
เอ้ยเข้าไม่ได้
อันนี้ไม่มี ไม่มีอะไร
ไปกันต่อที่ช่องลม เดินไปพวกเราเหมือนซอมบี้เลยเนาะเออ
เฮ้ยมันมีซ้ายขวา
เดินไป ขวาลายซ้ายดีอุ้ยทาง
ได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
ตอนนี้มันตันน่ะ
นี้โดนปิดกั้นอยู่ว่า
ทางนี้มีทางนี้มี
น่าจะบังคับให้เราไปทางเดียวแต่ระวังด้วยนะในนี้อาจมี monster หรือว่าปีศาจก็ได้
โอเคเลย
เฮ้ย มีปุ่ม
มาแล้วแต่เอ้ย
ปุ่มอะไรอะ
ไหนไหน
เราเปิดปุ่มดูเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
นี่ทางนี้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 
ตรงนี้เปิดได้ตรงนี้เปิดได้นี่นี่นี่มีแสงอ้าวเปิดอีกครั้งเปิดอีกครั้ง
อุ้ย เดี๋ยวหนูเปิดให้เจ๊ไปเลยไปเลย
ทุกคนดูนะในนี้มีมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โอ้นี่คือตุ๊กตาในเรื่อง
เราต้องเร็วกว่านี้เปล่า?
Squid Game แล้วก็ได้เป็นมัมมี่รองเล็กดอมาค่ะ
สุดยอ
ยาฮ
อ้าว
ด
ู
ทุกคนแล้วแล้วเราจะ
ออกไง?
ออกไม่ได้นะ
ออกไงอ่ะ
เราโดนขังไง
วาร์ปแหละ
เออ
หรือ หรือเราต้องเป็นโกโกวาก่อนถึงจะออกได้
เออเออไม่แน่ไม่แน่
โอ้ ไม่ได้
พี่ ถ้าเราเป็นกกวานอันนี้น่าจะแน่นนะ
<laughs>
วาร์ปเถอะ
งั้นมีแค่ทางเดียวที่เราจะออกไปได้นั่นก็คือ warp กลับไปที่ Train Station โกโก
เอาเลย
วาโกจิเบียไอจอตายออกจากการแข่งขันไปเล
อะไรผมหยุดก่อน ผมหยุดก่อนอ
ยออกจากการแข่งขันไปเลี
ก
ย
ผมถึงแล้วด้วย
โกโกวาโกจ้า
มันยังไม่พีเลยด้วยซ้ำอ่ะ
เออ
โกโก้จ้า
ยัง
นี่อะไรวะเนี่ย
โกโกจ๊ะ
โกโก้โกโกวาโกจิกินาเตนะโจโจโกโก
ไปแล้ว
ไม่แล้ว <chuckles>
วาโกจิกินาเวิดน้ำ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 ด้วย
มีน้ำทำไม
เฮ้ยวันนี้น้ำท่วมวันนี้น้ำท่วมวิด
แล้วถ้าลองนั่นมันคือท่าแขนยาวเหรอ
โอ้ยโอเคเลยนะเนี่ยไหนมาดูซิว่าตอนนี้เราขาดตัวอะไรบ้างโอ้โหเยอะมากเลย
บานเลย
มีตัวน้องหมามีตัวของเล่นแล้วก็อื่นๆอีกตั้งมากมายก็เอาเป็นว่าในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราปิดจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันเนาะ
จริงครับ
ครับผม
ถ้าใครอยากจะดู
ได้
part หน้านะคะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆเดี๋ยวพวกเราจะกลับมาหา Mommy Long Legs ในแบบแปลกๆแบบใหม่ละกันนะสำหรับวันนี้ต้องฮะ
พี่ ๆ ตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดที่เรายังไม่เคยเจอ
ตัวอะไรหรอ
มันเป็นตัวที่มันเป็นภาพขาวดำ มันยืนอยู่ในรถอะ คล้าย ๆ Slender Man เห็นเปล่า?
สงสัยต้องออกไปเก็บข้างนอกหรือเปล่า
โอ้ใช่
เออ อันเนี้ยน่ากลัวคิดว่าครั้งหน้าเราต้องหาให้ได้
ตัวนี้เป็นแบบ extreme เลยนะ
ใช่ เราต้องม
อืมี ได้เลยงั้นครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาหากันเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ bye bye
บ๊ายบาย
บายบา
บ๊ายบาย
ไปทุกคนมาแล้วลูกจ้าจิโกวาจิไม่อยากได้โกวาจิ้ไม่อ้า
พอแล ว
หนูแอบไปหาดีกว่า
เด้อดังเด้อเด้อ
คน
แอบไป
ดังเด้อ
ชอบโซนิก
หาดีกว่
เด้อดังเด้อ
ร้อย
า